จะไม่ให้แม่มาประดิษฐ์ประดอยอย่างคนที่พูดเพราะๆแม่ก็ทำไม่ได้มันไม่ใช่
ครับมันไม่ใช่ตัวเรา
แม่
มันไม่ใช่จริต
บ่
มันไม่ใช่จริตของเราไงแม่
มันเป็นจั่งซั้น
ครับ
มันเป็นแบบนั้นมันจะไม่ฝืนความรู้สึกหรอก
ครับ
นี่คือความจริง
ครับ
อันที่เขาไม่พอใจมันก็ไม่สนใจหรอกเพราะว่า
ครับ
เขาก็เคยเป็นตัวของเขาอย่างนั้น
อืม แม่มันเป็น
มันเป็นตัวของเขาแบบนั้น
มันก็เป็นจริตของเขานะแม่
แม่น
เดี๋ยว
เขาเลยอยากให้เราเป็นเหมือนเขา
ใช่ๆครับ
นี่คือความจริง แม่ก็ว่าถ้าคุณไม่นี่ก็ผ่านไป
อืม
นั่น
เราก็แค่เลื่อนผ่านอะไรที่เราไม่ชอบเราก็แค่เลื่อนผ่านแต่ส่วนใหญ่ ไม่ชอบแล้วก็จะปรุงไง
นี่แหละมันเลยออกมา
ปรุงอยากให้เป็นอย่างที่ตัวเอง ครับ
พอออกมาแล้วก็ดีที่คุณออกมาที่แม่จะได้บอกคุณ
ครับ
ไม่งั้นคุณก็จะไปว่าคนอื่นเขาอีก
ถูก ครับ
อีหลีเด้
ครับ
มันตัวนี้มันเป็นเพราะอะไรถึงจะไปว่าเขาอีกมันเป็นตัวสัญญาเข้าสู่จิตคุณแล้ว
ครับ
ความรู้สึกนั้นจะไปแสดงกับคนอื่นอย่างนี้เด้
ครับ ใช่ครับแม่
เราอะนึกว่าเราจะได้แต่ตรงกันข้ามเรากลับไม่ได้เลยว่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาก็ยังฟังอยู่ไม่ใช่ว่าแม่ไม่รู้นะ
มันเหลืออีกนิดเดียวก็จะไปติดเสียงั้นมันก็เลยไปติดเสียตรงนั้น
เดี๋ยวนี้เขาก็ยังฟังแม่อยู่ทุกวัน
ครับ
เขาเปลี่ยนชื่อเขาเรื่อยๆหรอกว่าแม่รู้ <laughs> ไม่เป็นไร
<laughs> ใช่ๆครับ ครับ
คุณทำไปเถอะ
อา ครับ
แม่ไม่สนใจอะไรหรอก
ครับ
มันกระทุ่งให้เขาได้นิดหน่อยแม่ก็ดีใจ
ใช่ครับแม่
ไอ้ที่ไม่ใช่แม่ไม่ดีใจเลยคุณเป็นอย่างนั้นไม่ใช่แม่โกรธเด้
ครับ
กลับดีใจเด้
เดี๋ยวเขาจะตื่นเอง
คือว่าคุณจะรู้สึกไง
ครับ
เอาอีหลีเด้ย่างไปว่าเจ้าว่าเจ้าของผิดจักเที่ยก็ไปแม่มันสุดคู่เข้าเข้าอาลาดอาลาดจังซั่นล่ะเนาะ
<laughs> ครับ
พอมีคนบอกปั๊บเอ้ามันแม่นอีหลีดีบ่
ครับ
กลับมาดูตัวเองสิคุณจะรู้
ครับ
นั่นล่ะ แม่ก็เคยเป็นแม่ก็เคยผิดพลาดมาหมดนั่นแหละแม่ถึงรู้ว่า
ครับ
ไม่มีใครไม่เคยเป็นหรอก
ครับ
มันเป็นตัวกิเลสของเราทั้งนั้นล่ะ มีแต่ว่าเราจะทันมันไวไหมซื่อๆเนี่ย
ถูกต้องครับแม่ตัวนี้แหละ นี่แหละตัวเนี้ยโอ้โฮ ถ้าใครทันแล้วมันจะบอกว่าโอ้ มันจะพูดอะไรไม่ออกแล้ว
คุณอะไรนะที่พูดว่าเขาเยี่ยวไม่ออกนะ
ครับ อาคุณมีนา
คุณมีนาเขาอยู่ที่ไหนนะ
อยู่อุบลครับแม่ อยู่อุบล
แต่ทำไมมีบอกออกมาว่าเพื่อนแม่ บอกว่ามันเป็นกรรม
อ๋อ อย่างงี้แม่คือคนที่เขาไปปฏิบัติด้วยนะครับ สิ่งที่เขาไปปฏิบัติเนี่ย ที่เขาไปปฏิบัติด้วยอะ
ด้วยกัน
ครับ
ไม่ใช่เพื่อนแม่นะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แต่ทำไมมีชื่อเพื่อนแม่อยู่ในนั้นด้วย
ๆมีชื่อมีนาคนเดียวแม่
ไม่ เขาก็มีอยู่คำหนึ่งอยู่
ครับ
มีชื่อคนที่แม่รู้
อืม
แม่ถึงบอกว่ารู้นะว่าไปถาม
ครับ
ทำไมคุณไม่ตอบให้เขาเลยแม่เลยบอกไง
อา ครับ
นี่ใกล้ๆ
อืม <laughs> ครับ
แต่คุณจะบอกยังไงมาแม่ก็บอกคุณไปแล้วล่ะกำหนดตามอาการเลย
ครับ ครับ
คุณอยากมาปฏิบัติใหม่ก็มา
ครับ
แม่ก็เคยเจอ
ฮะ
ก็เจอเยี่ยวบ่อยได้บัดว่าไม่เจอเยี่ยวไม่ออกนะ
ครับ
บางทีบางวันอยู่นี่บางทีก็เยี่ยวไม่ออกเหมือนกัน
ครับ
แต่มันก็ผ่านไปมันก็เป็นปกติ
ครับ
นั่นเห็นบ่
อืม
อีกอย่างหนึ่งคุณไม่กินน้ำคุณจะให้เยี่ยวคุณออกได้ไง
ถูกอันนี้ถูกต้อง
อันนี้สำคัญนะ
ถูกต้องครับน้ำนี่สำคัญเลย
แล้วเกี่ยวกับอากาศด้วยนะ
ครับ
ยิ่งหนาวเท่าไหร่ยิ่งเยี่ยวบ่อยใช่ไหม
ใช่
มันแค่นี้จบ
ครับ
กินก็มีส่วน
ครับ
อากาศก็มีส่วน กินมากเยี่ยวมาก อากาศเย็นเท่าไหร่ยิ่งเยี่ยวบ่อย
ครับ
นั่นเห็นบ่มันก็เกี่ยวกับอากาศด้วย
ถูกต้องครับแม่อากาศนี่มีส่วนเลย ครับ
มันจะเจอทุกอย่างเลยแต่ผลสุดท้ายมันก็ผ่านไปผ่านไปไม่เห็นมีโรคอะไรเลย
ครับ เนี่ยตอนนี้ผมก็รู้สึกดีขึ้นเยอะนะแม่เกี่ยวกับไอ้โรคหอบโรคอะไรเนี่ยดีขึ้นเยอะ
เอาไม่มีเขาเนาะที่จริงมึงอยู่ซื่อๆเนาะ
ไม่มีเลย ครับ
นั่นแหละการดูเขาอยู่เฉยๆแต่ไม่ให้บุญ
ครับ
ดูรู้อยู่รู้
ครับ
มีจิตสำนึกอยู่นะ
ครับ
แต่ไม่กล้าพูด นั่นแหละเขาเลย
<laughs> ครับ
ยอมรับผลของกรรมเขาก็เลยพ้น
ครับ ครับ
มันก็เลยอยู่กับสิ่งนั้นๆได้
ครับใช่เลยครับแม่
นี่ดี
ครับ
เขาก็ว่าได้ใจดำกับเฮาดอกเจ้ากรรมนายเวรเฮา
ครับ ครับ
ขอแต่ให้เขามีเฮามีบุญแล้วให้เขาเนี้
ครับ
ได้มาแล้วเขาควักอยู่อย่างนี้ตลอดเอามาเอามาเจ้ามาใส่ข่อยนี่เอามาเอามาแต่คุณเนี่ย
ครับ <laughs> ครับ เออ
มันเกิดอยู่แต่คุณไม่ยอมเอาให้เขาเลย
ครับ
มันก็เลยอยู่อย่างนั้น
อืม ครับ
พอให้ปั๊บอ่ะนี่ มันก็เลยอาการนี้ที่มันจะเป็นยังไงเราก็อยู่กับสิ่งนั้นนั้นได้น่ะนี่ มันเป็นจังซั่นเอาไปมามันก็เลยถูกลืม
ครับ
ในความจริง
ถูกต้องเลยครับแม่
ทุกสภาวะธรรมบางทีเนี่ยมันเต็มเอียดเลยมันมาทีแรก
ครับ
เราภาวนาไปกำหนดไปภาวนาไปหลายปีไป บางอย่างถูกลืม คิดหายังไงคิดว่ามันเป็นมันก็ไม่เป็นนี่คือความจริง
ใช่แม่
มันก็มีอันหมดอยู่ในกรรมนี่ก็ได้
ครับ
เมื่อก่อนแม่ได้ยินอยู่หลวงพ่อเพิ่นว่าบางอย่างมันก็หมดไปมันลืมเพิ่นว่า แม่ก็ใช่อย่างมดลูกอย่างเงี้ยโอ้ มันก็เป็นมันบ่
ครับ
บางอย่าง นิสัยพวก นิสัยไม่ดีพวกพูดไม่ค่อยเพราะอย่างเงี้ย จิตนะไม่ใช่กับออกปากนะ
ครับ
มันจะด่าอยู่ตลอดมันจะพูดอยู่ตลอดนิสัยไม่ดีนี่ความไม่ดีนี่มันจะเกิดอยู่ในจิตของเราเนี่ย
ครับ
แม่ก็กำหนดไปกำหนดไปตามอาการ คิดยังไงก็ไม่หาก็ไม่มาแม่ก็เลยว่าโอ้
ครับ
มันคงถูกลืมหมดแล้วเนาะ มันถูกลืมแล้ว
ครับ อืม
นั่นล่ะคือกรรมเฮาสิ้นกับเขาไปแล้ว
ครับ
บัดนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยเฮ็ดได้คักๆเพิ่นเลยสิ้นกรรมสิ้นนิสัยเก่าของเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็เลยเป็นผู้บ่ เฮายังบ่สิ้นบัดเนี่ยมันยังมีนิสัยเดิมมาแสดงอยู่นี่
ครับ
พระพุทธเจ้าสิ้นหมด
ครับ
นั่นเห็นบ่
ครับ
แม่ก็ประมวลอย่างนี้นะ
ครับ
ประเมินอย่างนี้นะธรรมะ
ครับ <chuckles>
<laughs> อีหลีแต่ที่ยังไงแม่ก็ไม่สนใจ
ครับ
ขอให้มันมาเกิดจะเป็นยังไงก็ช่าง
ครับ
จบแล้วไม่
ครับ แต่พระพุทธองค์ก็มีกรรมสุดท้ายนะแม่ที่ไป
เอาก็มีเพิ่นก็รับกรรมของเพิ่นคือกัน
อะไรที่ไปกินอาหารมื้อสุดท้ายน่ะเนาะ
มื้อสุดท้ายกินอิหยังบุ
เออที่ว่าเป็นพิษน่ะอาหารเป็นพิษน่ะ
เป็นพิษ เพิ่นว่าอาหารอิหยังเขาเชิญเพิ่น
ครับ ครับ
มนต์ไปฉันเขาว่าซั่น
ครับ
นั่นแหละเป็นแต่วันนั้นแต่
ที่ ที่จุนทะเชิญไปกินอาหารนั่นน่ะ
ท่านก็ไม่โกรธใครได้เพราะว่าท่านรู้จักว่า
ครับ อา
กรรม
ครับ
ก็เลยอยู่กับสิ่งนั้นๆได้
ครับ
ก็เลย ก็จังเฮาเนี่ยผู้ปฏิบัติได้มันก็อยู่กับสิ่งนั้นๆได้
ครับใช่ครับแม่
สิ่งที่เหนือพระพุทธเจ้ามีคือกรรมกับความตาย
ครับ
นั่นเห็นบ่แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นยังมีกรรม
ครับ
แม่นบ่ แล้วเพิ่นก็ยังตายนั่นเห็นบ่
ครับ
เพิ่นบ่สามารถที่ข่มว่าบ่มีกรรมได้เพิ่นบ่สามารถที่ว่าสิหมดมีได้เด้
ครับ
ความตายได้เห็นบ่เพิ่นยังตายคือเก่า
ครับ ใช่แม่
แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นปรินิพพานซื่อๆตัว
ถูกครับแม่
แม่นที่
ดับขันธ์ปรินิพพานก็คือไม่มีการเกิด
แม่น ไม่มีการเกิดอีกแล้ว
เนี่ย เนี่ยบางคนไปเห็นพระพุทธเจ้าตัวเป็นๆเนี่ยบางที
นั่นแหละยิ่งไม่ใช่
ยังไปหลง
แม่ไม่เคยเห็นเลย
อยู่ ครับ
เห็นอยู่พระพุทธรูป
ครับ <laughs>
<laughs> อย่าลืมว่าพระพุทธรูปเนี่ย ถ้าพระพุทธเจ้าไปอยู่ที่ไหนรูปนั้นจะเหมือน
ครับ
นี่
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นเอ้าของพากันปรุงแต่งขึ้นมาซื่อๆเนาะ
ถูกครับแม่ เนี่ยพระพุทธเจ้าเขาอยู่ทุกที่เลยเนี่ย
อยู่ทุกที่
ครับ
อยู่ที่ในจิตของเราเนี่ย
อืม
เราน้อม อยู่ตรงไหนเกิดตรงนั้นว่ะ
ครับ
นี่คือความจริง มันเป็นเพียงเรื่องสมมติขึ้นมา
ครับ
ที่จริงเพิ่นก็คือเฮามนุษย์เฮาคือกันจังซี่ล่ะเพิ่นดับไปแล้วเพิ่นก็ดับไปคือกันนั่นล่ะ
ครับนี่แหละ เพราะว่า สิ่งที่จะเห็นพระพุทธเจ้าได้ก็คือธรรมเท่านั้น
ธรรมนั่นล่ะคือผู้ใดอยากเห็นเฮาก็เห็นภาษาถาคตเห็นธรรมก็เท่ากับรู้ภาษาถาคต
ครับ ครับ ครับ
นั่นแหละ การอย่างนี้แหละการที่ปฏิบัติธรรมนี่แหละถ้ารู้ธรรมะแล้วจะรู้ท่านเลยนั่นมันก็แม่นอีหลี
ครับ ครับ
กับเพิ่นพาเฮาเฮ็ดแบบนี้นั่นแหละก็เลยรู้ท่านเลยนั่นเอง
ครับ
คือความจริงบ่
ครับถูกต้องเลยครับแม่ เนี่ยมีคนคอมเมนต์บอก ทุกวันนี้คนออกมาทำแสดงธรรมเยอะมาก ทำคลิปสร้างรายได้บอก ไม่มีผมไม่ได้มีรายได้ผมก็เลย
เขาบอกเขามาทำที่
ครับ
เขาอยากรู้
<laughs>
มันจะยากอะไรคุณมาทำที่คุณได้เท่าไหร่
ครับ อืม
ไอ้คนที่พูดนี่ได้เท่าไหร่
ครับ
ก็ลองมาทำดูสิ
ครับ
เรื่องทำคลิปเนี่ยมันทำมา
ครับ
มันเป็นสมัยไหม
ครับ
จะไปว่าใครก็ไม่ได้
ถูกครับแม่
มันก็มีทั้งผลดีผลเสียล่ะพวกคุณก็พิจารณาเอา
ใช่ครับแม่
แม่นอยู่มันขึ้นอยู่กับเฮาพิจารณาดี
ใช่ครับแม่
เขาพูดไปมีส่วนดีไหมนั่นเห็นบ่เราไปเฮ็ดจังเขาเว้านี่มันดีบ่จังซั่นก็จบ
ครับ และอีกอย่าง ครับและอีกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราด้วยใช่ไหมครับแม่อยู่ที่ตัวเรานี่แหละเป็นหลักเลย
แม่น
ครับ เรามีเจตนาไงเรารู้ตัวเราเท่านั้นเอง นี่แหละคือ
พูดใครไม่ได้หรอกมันมองต่างมุม
ครับ ถูกครับแม่
ที่เหลือแม่ก็เลยไม่สนใจอะไรหรอก
ครับ
จะพูดอะไรก็ไม่สนใจ
ครับ
บางทีเห็นคนมาถ่ายคลิป มันไม่ใช่ว่าเขาจะ พอใจในสิ่งที่เราทำทั้งหมดเลย
ครับ
ก็พูดอย่างนั้นอย่างนี้ก็เรื่องของเขาเลยว่ะ
ครับ
แต่บัดนี้เราจะไปทำตามอย่างเขาพูด มันก็ไม่ใช่
ครับ
เอามันกิเลสเขาเนาะ
ใช่ครับแม่
อีหลี
<chuckles> ครับ
เรารู้เราเอาพอแล้ว
ใช่ครับแม่
จบเลย
อันนี้ถูกต้องเลย รู้เราเท่านั้นพอจบ ครับ
จบที่เรานี่แหละ
ครับ
จะไปว่าเขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้รู้อย่างเรา
ถูกครับ
นั่นก็คือเขา
ครับ
ถ้าเขามาแบบนี้เขาก็คงจะเป็นแบบเรา อันนี้มันก็เลยไปว่าใครไม่ได้ดิ
ครับ
เขาก็เลยว่าเอาเฮาเนี่ยเล่าเอาเล่าเฮาหูเฮา
ครับ ครับ
จบที่เรา
ครับ
จบแล้ว
ครับจบที่เราเบาที่สุด
ถูกต้อง
ครับ
อะไรจบแล้ว
ครับ
เราทุกคนก็เกิดมามีหน้าที่อย่างนี้เราก็ทำไป
ครับ
สบาย
แม่
นั่น
คิดแค่นั้นจริงๆแม่
สบายเลยบัดนี้
ผมคิดแค่นั้นจริงๆ <chuckles>
มันก็มองต่างมุม
ครับ
ใจไม่ตรงกัน
แล้วก็ไม่ได้มองว่าเขาผิดนะแม่มันก็เป็นมุมมองของเขาเท่านั้นเอง
บ่ เอานั่นน่ะคือธรรมชาติของโลก ธรรมชาติของโลกมันมีอย่างสั่นแม่นบ่ในโลกนี้มันเป็นนั่นคือธรรมชาติที่เฮาก็เคยอยู่ในส่วนนั้นอยู่เฮาเลยบ่ว่าเขา
ครับ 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 ใช่ครับ
ธรรมชาติของโลกนักปฏิบัติธรรม เมื่อก่อนอยู่ธรรมชาติของโลกก็เป็นแบบเขาแม่นบ่
ครับ
บาดนี้พอปฏิบัติธรรม มันจะไม่ธรรมชาตินี่
ครับ
มันจะเป็นของเปียก
อืม
บาดนี้พอได้ ผิดกันของเปียกแล้วมันมาเป็นธรรมชาตินี่
ครับ
ธรรมชาติตัวนี้คือความจริง
ครับ
มันไม่เหมือนธรรมชาติของโลกดิ
ครับ
ธรรมชาติของโลกคือการปรุงแต่ง
ใช่
บัดอันนี้ธรรมชาติของนี่คือของจริง คือของจริงเลย
ครับ
ธรรมชาติบ่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ตึกถล่มน่ะเห็นบ่นั่นแหละคือของจริง
ครับ ครับ ครับ
มันจะเกิดเหตุอะไรมันก็เกิดนั่นเห็นบ่มันจะตายทำยังไงมันก็เกิดนั่นคือธรรมชาติ
ครับ ครับ
นี่ล่ะเขาเรียกว่าธรรมชาติ ปฏิบัติแล้วมันจะมีอยู่กันหนึ่ง
ครับ
แต่ก่อนเราก็อยู่แบบนั้นล่ะอยู่กับคือเขาเจ้าล่ะแบบนั้นแบบนั้นเบิด
ครับ
เราก็เคยผ่านมาแล้วว่ามาปฏิบัติธรรมมันเลยเป็นสิ่งที่บ่ธรรมชาติปานใดมันบ่คือหมู่ปานใด
ครับ ครับ
นี่มันก็เป็นของแปลก มาหลังจากนี้ไปบัดนี้สู่กับธรรมชาติเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่ธรรมชาติทางโลกเด้บัด
ครับ
ทางธรรมเด้บัด คือความจริง
ครับ
ที่ธรรมชาติทางนั้นคือ ปรุงแต่ง
ครับ
บ่ปรุงแต่งจังได๋ มันเป็นอะไรนี่ก็ได้
ครับ
เห็นบ่มันเป็นจังซั่นเห็นบ่มันมีแต่ เป็นแบบเราก็ปรุงแต่งโลกปรุงแต่ง
ครับ
สมมุตินั่นล่ะ สมมุติปรุงแต่งนั่นล่ะ
ครับ
ตัวนี้มันสู่ธรรมชาติคือของเดิมของมัน กลับสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมเรามีธาตุดินก็กลับไปเป็นดินเหมือนเดิม
ครับ
เราก็มีธาตุน้ำอยู่ในกายของเราเราก็เป็นน้ำกลับไปเหมือนเดิมระเหยไปเลย
ครับ
นั่นล่ะเขาเรียกว่าธรรมชาติกลับสู่หม่องเก่า
ครับ
ไม่มีอะไรละบัดเนี้ย
ครับ
กลับสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม
ครับ
มันมาแบบนั้นมันต้องกลับที่เดิมเพราะว่าทุกอย่าง มันบ่มีตัวมีตนนั่นเด้ เห็นบ่ ตายไปแล้วยังคือเก่าบ่บ่
อืม
ทุกอย่างนี่ธาตุดินก็กลับคืนสู่ดิน
ครับ
ธาตุน้ำก็กลับคืนสู่น้ำเหมือนว่าธาตุลมก็ระเหยเป็นไปเลย
ครับ
ธาตุไฟก็เริ่มดับ
ครับ
ธาตุลมก็ดับแต่ที่แรกเศร้าหันใจเลยตายเด้
ครับ
ธาตุไฟเห็นว่าชิ่งเย็นจ่อยๆผีหลอกว่าซั่นชิ่งเย็นเย็นธาตุไฟดับ
ครับ
ธาตุน้ำเป็นไงบ้างนี่บวมขึ้น
ครับ
น้ำไหลเป็นเน่าเป็นหนอง บาดเปียไป หนังเฮากระดูกเฮาก็เสื่อมลงไปกลายเป็นดินนั่นสู่สภาพเดิม
ครับ
ไม่มีอะไร
ใช่ครับแม่
ที่ปฏิบัติธรรมได้นี่มันดับสู่แนวบัดนี้
ครับ
มันสิบ่มีจิตวิญญาณออกมาอีก
ใช่
ผู้เพิ่นปฏิบัติธรรมบัดอันนั้นถึงสิสลายไปอันผู้บ่ปฏิบัติธรรมถึงขั้นมรรคผลจิตตัวนั้นก็แสวงหาที่เกิด เอ้า เจ้าเป็นห่วงเฮียนเจ้าก็มาเกิดเป็นหยังซั่นอยู่นำเฮียน เจ้าเป็นห่วงหลานเจ้ามาเกิดหยังซั่นก็ได้แล้วจิตตัวนั้นก็มาอีกคือเก่า
ครับ
มันยังบ่ทันดับดิ ผู้ปฏิบัติธรรมได้ขั้นสูงเขาก็เอิ้นว่าดับประมาณ
ครับ
ดับทั้งกายทั้งใจนั่นแหละ
ใช่ครับแม่ ดับ
ดับทั้งกายกายก็ดับแม่นบ่กายเน่ากายเหม็นก็ดับ
ครับ
บัด ใจก็ดับเลยจิตอันนี้ก็ดับนำ
ครับ
บ่มีมโนอีกแล้วบ่มีปรุงแต่งแล้วว่างเปล่า
ครับ เนี่ย ตอนนี้คือต้องดับอุปทานให้ได้ก่อนคือตายก่อนตาย
นั่น เดี๋ยวนี้เรามาฝึกตายก่อนตาย
ครับ
ฝึกดับสิ่งนั้นล่ะสิ่งที่เราเคยมีเคยเป็นเคยมา
ครับ ครับแม่
หลายภพหลายชาติจังซี่ล่ะ
ครับ
ก็อยู่กับมันอยู่แต่มันไม่มีความหมายสำหรับเรา
เออใช่ ครับ มันจะไม่ได้ให้ค่าให้ความหมายอะไรแล้วนะมัน
บ่ บ่
ก็เป็นของมันอย่างนั้น ครับ
ทั้งธรรมทั้งโลกมันก็เลยอยู่คู่กันจังซี่ล่ะ
ใช่ครับแม่ ถ้าจริงๆถ้าคนเข้าใจธรรมะมันก็จะไม่หลงทั้งโลกทั้งธรรมนะแม่มันก็จะอยู่แบบ
แม่น
กลางๆอะ แต่บางทีนักปฏิบัติอะส่วนใหญ่ก็จะไปหลงธรรม ก็จะไป ดูถูกคนทางโลกอันนั้นก็ยังไม่ถือว่ายังไม่ใช่นะครับแม่ ครับ
ไม่มีอย่างนั้น
มันก็ยังไม่เป็นกลางนะแม่เนาะ อืม
คนเคยเห็นว่าปฏิบัติธรรมได้แล้วคือหายเป็นด่าเป็นแม่ก็เคยเห็นหลวงปู่เลยเด้
ครับ ครับ
โอ้ย ก็มีโมโหคือกันนี่
ครับ
เอ้ย ย่างหนีวืดๆ
<laughs> ครับ <chuckles> ครับ
นี่เห็นบ่หลวงตาหลวงตาบัว
ครับ
เห็นไหมท่านเห็นไหม
เออ เห็นไหมนั่นน่ะท่านก็ยัง คนก็เอาพานเข้าไปถวายท่านยัง <chuckles> โมโหโยนพานทิ้งเนี่ย <chuckles>
นี่เพราะขันเฮายัง
ครับ
บ่ทันได้ดับเนาะ
ครับ
มันยังทำงานอยู่เนาะ
มันยังมีอาการไงครับแม่
แม่นแต่เขาบ่ยึดบัดเนี่ย
มันยังมีอาการ ครับ
เป็นซั่น หลวงพ่ออิหยังหลวงปู่คูณพุ่น
ครับ
ห่วยเพิ่นบ่เคยเว้าม่วนจังซี่ล่ะมีแต่กูกับกูเด้ที่ว่าเพิ่นเว้าบ่ม่วน
ใช่ ครับ
เป็นพระอรหันต์ได้จังได๋เพิ่นสิว่าเด้ล่ะผู้สงสัยอะ
<laughs> ครับ
เห็นแต่กูกูอยู่จังซั่นแหละบ่ว่าแต่เว้ากับไผแล้วเพิ่นก็เห็นแต่กูกูอยู่จังซั่นแหละ
อืม ครับ
ผู้เพิ่นมีตัวกูเพิ่นก็สูนตึมๆคือว่ากูว่าซั่นว่า
<laughs> ใช่ๆ ก็ติดกันเยอะเหมือนที่มาดูคลิปเรานั่นแหละก็ยังยังไปติดดีติดไอ้นั่นกันอยู่ติด
อันเขา
เยอะนะแม่แบบโอ้
แค่เขาไม่ได้ดูตัวเองเฉยๆ
ครับ
เขาดูตัวเองเขาจะรู้หรอก
ครับ
เขารู้แล้วเขาก็ มันเป็นอย่างนี้หรือเขาอย่างนี้มันสิไปเจอความจริงดอก
ครับ ครับ
ความรู้สึกไงเขารู้สึกไม่พอใจที่คุณไม่ทำแบบฉันไง
ครับ ครับ
นั่นคือความจริงตัวตนของเขายังมีอยู่
ครับ
หรือไม่เขาก็ไม่เคยปฏิบัติธรรมเลยอ่านหนังสือมาคุยเลยนี่ไม่อ่านออก
ครับ อืม
ถ้าเขาไม่มีตัวตนเขาจะไม่พูดอย่างนี้
ครับ
อ่านหนังสือมาพูดเนี่ยมันก็พูดแบบนี้
ก็เหมือน นักถกธรรมมันอยู่ทุกวันนี่แหละแม่ก็ ถกกันก็ไอ้ความรู้เท่ากันนั่นแหละมันก็เลยมาถกกัน ถ้าคน
ผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ก็ดูง่ายดิ
ครับ
บางคนเนี่ยบวชชีก็จริง
ครับ
ปฏิบัติธรรมได้ก็จริงผ่านมาก็จริง ดูแต่การแต่งตัวยังรู้เลย
ครับ
ถ้ายังมีตัวอยู่นี่ยังรักสวยอยู่นี่
ครับ
ยังได้มาขัดมากอยู่
ครับ
ตรงนี้คือความจริง
ครับ
ยืนขึ้นยังมองดูเอวอ่างอยู่เนี่ยไม่ใช่หรอกนั่นเขายังรักสวยอยู่นั่นน่ะ
ครับ ครับ
ตรงนี้คุณจะสวยไหมหนอตรงนี้คุณจะดีไหมหนอนั่นตัวตนยังเหลือ
ครับ
เขาไม่สนใจอะไรหรอกเขาอยู่เฉยๆของเขา
ครับ
ก็ไม่ได้สกปรกเท่าไหร่หรอกแต่ก็ทำทุกอย่างแต่ไม่สนใจ
ครับ
ไม่ใช่ว่าแม่รู้นะแต่แม่มีความรู้สึกอย่างนั้น
ครับ
มันก็เป็นมาแต่นาน มันเป็นแบบนั้น ยังเอาสร้อยเอาแหวนมาเขียนมาคอปากยังแดงอยู่มันไม่ใช่หรอก
<chuckles>
มันความจริง
ครับ
ชื่อถาวรไม่โทษหรอกเพราะว่าชื่อถาวรมันออกไม่ได้
ครับ
การแต่งตัว
ครับ
การประดิษฐ์ประดอย
อาใช่
จริงๆนี่คือความจริงตัวกูแล้วนั่นจะบอกให้
ครับ ครับ
มันจะทำให้ ทุกคนให้ไปถูกใจเขา
ครับ
นั่นคือตัวกู
ครับ
ดูเอวอังทรงร่างของอย่างก็ดูตัวเองจะสวยไม่หนอนั่นดิเห็นบ่
ครับ
ถ้าจริงๆไม่มีหรอก
ครับ
มันก็ดูอยู่มันก็อาบให้อยู่น้ำนี่
อืม ครับ
ก็ทำทุกอย่างแหละ
ครับ
ก็เฉยยุ่งสิหรอ
อืม
มันเป็นยังไง
<chuckles> แต่มันไม่ยึด
ว่าแต่ มันบ่ยืดซื่อ
ไอ้ตัวนี้มันจะต้องเป็นเองอัตโนมัตินะครับแม่
ๆมันเป็นเอง เมื่อก่อนก็ไม่รู้หรอกเอาไปมาห้วย
ครับ
ว่า
ครับ
มันก็มีขั้นตอนทีแรกมันก็
ครับ
เราเคยอยู่อย่างนั้นต่อมามันก็มาเกิดเบื่อเกิดหน่ายซะก่อน
ครับ
ปล่อยวางเลยมันก็ไปคนมันก็เลยไปอยู่คนละฝั่งอะไรวะเนี่ย
ครับ
มันก็เลย พูดง่ายๆคือมีเหมือนไม่มีแหละ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้ มันมีความรู้สึกแบบนั้น
ครับ
มัน